ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาคุยกับผู้ที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการหรือว่าเป็นอาจารย์สอนพิเศษณศูนย์รีไซเคิลและบอนไซคุณเสรีพ่วงออมสินขอถามความรู้เรื่องพื้นฐานในการถ่ายทอดในหลักสูตรที่เราจะสอนให้กับผู้มารับการอบรม
ครับก่อนอื่นนะฮะ คนที่จะมาเลี้ยงบอนไซนะฮะ
ค่ะ
จะต้องมีความรู้3อย่าง นะฮะอย่างแรกเนี่ยจะต้องรู้เรื่องศาสตร์ของต้นไม้ก่อนนะฮะแต่นี่ศาสตร์ของต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องรู้อะไรบ้างนะฮะก็คือ ต้องรู้ว่า ต้นไม้นั้นเลี้ยงยังไงถึงจะไม่ตายนะฮะแต่นี้จะต้องในกรณีอย่างเงี้ยจะต้องรู้ว่าไม้ต้นนั้นเนี่ยชอบ ดินแบบไหนนะฮะ
อืม
การผสมดินควรจะผสมดินอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ ไม้ประเภทนั้นเนี่ยต้องการแดดมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับรู้ประการที่2เนี่ยต้องรู้เรื่องศิลป์
ค่ะ
คือศิลป์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลาย ประเภทนะฮะคือศิลป์ก็คือการอ่านฟอร์มไม้ในแต่ละฟอร์มนะฮะว่าไม้
ค่ะ
ลักษณะอย่างเงี้ยควรจะเป็นฟอร์มไหนนะฮะ
ค่ะ
ไอ้การที่จะเรากำหนดฟอร์มไม้ต่างๆเนี่ยเราใช้หลักสากลนะฮะ
ค่ะ
คือทางญี่ปุ่นหรือทางจีนก็ดีเนี่ยเขาจะมีรูปแบบของเขาที่แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเราเวลาเราทำเนี่ยเราต้องอาศัยเลียนแบบฟอร์มไม้ของเขาเป็นหลักนะฮะ
อืมเป็นสากลเลย
เพราะบอนไซเนี่ยเป็นงานสากลนะฮะคือเราจะคิดเองทำเองไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้
เราต้องอ้างอิงนะครับ
อืมค่ะ
รู้อันที่3เนี่ยเรื่องรู้เรื่องการดูแลรักษานะฮะจะต้องรู้ว่าไม้ต้นนี้จบแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยงยังไงให้ไม่ให้มันเสีย
ค่ะ อืม
อย่างเช่นควรจะริดใบยังไงควรจะ ซอยกิ่งยังไงควรจะเปลี่ยนดินยังไง
ค่ะ
หรือแม้แต่กรณีที่ไม้ต้นนี้มีปัญหานะฮะอย่างเช่น ใบมันไหม้นะฮะเราต้องสันนิษฐานได้เลยว่าไหม้เพราะอะไร
อืม
ขาดน้ำหรือเปล่าหรือว่า มีเชื้อราอะไรทำนองนี้ฮะ
อืม
ครับ คือถ้ารู้ทั้ง3อย่างเนี่ยนะเราสามารถเลี้ยง ไม้อย่างอะไรก็ได้เลี้ยงได้หมดนะครับ
อืมค่ะ
เพราะบอนไซเนี่ยมันจะมีเหนืออย่างคือเรื่องดูแลรักษาเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
ที่มันนอกเหนือจากต้นไม้ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ยังมีอีกหลายๆหัวข้อหลายๆประเด็นที่น่าสนใจที่จะถือโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้รู้อย่างคุณเสรีนะคะติดตามชมในตอนต่อไปค่ะ วันนี้จะคุยกันถึงศิลปะของต้นไม้ที่จะมาทำบอนไซเขามีกี่รูปแบบและสร้างสรรค์กันอย่างที่ถือว่าเป็นสากลคะ
ตามหลัก ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะแบ่งประมาณ13ทรงนะฮะแต่ที่เรานิยมมาเล่นกันเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก5หรือ6ทรงแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนบางทรงเนี่ยไม้บ้านเราไม่สามารถทำได้อย่างเช่น เป็นเขาเรียกบิดคอยคือหมุนเป็นวงไอ้อย่างนี้จะต้องเป็นเฉพาะสนอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ประเภทแบบเขาเรียก split trunk ก็คือลำต้นบิดเกลียวอันนี้ก็คือส่วนมากจะเป็นสนบ้านเราเนี่ยจะหาไม้ประเภทนี้ยากนะฮะ
อืมค่ะ
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่นิยมกันเนี่ยก็เป็นไม้ประเภท ทรงแรกก็คือไม้ทรงตรงเขาเรียกทรงต้นมาตรฐาน
อืมค่ะ
นะฮะคือเลี้ยงโคนให้ใหญ่ก่อนแล้วถึงจะมาตัดทดเล่นทรงเป็นไม้บอนไซกันนะฮะไม้บ้านเราเนี่ยส่วนมากจะเล่นบอนไซเนี่ยจะเอาไม้จักใหญ่
ค่ะ อืม
แล้วย่อให้เล็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม้เนี่ยจึงไม่สามารถจะทำทรงอื่นได้เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ลวดดัดได้นะฮะ
อืม
จึงต้องเลี้ยงให้ใหญ่แล้วตัดทดเอาแต่นี่การตัดทดเนี่ยไม้ธรรมชาติของมันเนี่ยพอแตกมาปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นตรง
อืม
อยู่เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาสร้างเนี่ยมันจึงลักษณะจึงหนีไม่พ้นไม้ทรงตรงตรงตรงหมดนะฮะแต่ถ้าจะเล่นทรงอื่นเนี่ยจะต้องใช้ลวดเดิน ซึ่งการใช้ลวดเดินถ้าเป็นไม้บ้านเราเนี่ย มันจะดูแล้วมันแข็ง มันจะไม่อ่อนช้อยนะฮะมันคือดูแล้วมันจะขัดกับสายตานะเพราะฉะนั้นไม้ทรงตรงเนี่ยจึงเป็นไม้ที่ทำง่ายที่สุด ไม้ที่จะทำบอนไซที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นไม้ที่มาจากเมล็ด แล้วเราสามารถที่จะ control กิ่งได้
ค่ะ
สามารถที่ control รูปทรงได้นะฮะ
ค่ะ
คือมันจะสามารถดัดได้ อย่างไม้ที่กำลังทำอยู่นี้นะฮะเป็นเขาเรียกหมากเล็กหมากน้อย ลักษณะเป็นไม้บอนไซเขาเรียกไม้บอนไซขนาดจิ๋ว ไม้บอนไซจะแบ่งเป็นขนาดแต่ละขนาดเนี่ยมันจะความสูงจะไม่เท่ากัน
อันนี้ก็คือตัวอย่างต้นแบบของ
ตรงต้นมาตรฐาน
ทรงต้นมาตรฐานนะคะพรุ่งนี้มาคุยกันต่อค่ะคุณเสรีมีความรู้เต็มที่ที่จะถ่ายทอดในเรื่องของบอนไซให้กับคนที่สนใจด้านนี้ติดตามชมกันค่ะ คุณเสรีถ่ายทอดให้ฟังแล้วว่าหลักพื้นฐานนั้นคนที่จะมาศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการปลูกเลี้ยงบอนไซนั้นจะต้องรู้อะไรบ้างแต่วันนี้ยังคงเป็นเรื่องของศิลปะของต้นไม้อีกเช่นกันนะคะแต่สิ่งที่จะต้องรู้สิ่งที่จะต้องทราบคือ
คือศิลปะบอนไซนะฮะมันจะแบ่งรูปทรงไม้เนี่ยเป็น ทรงต่างๆเนี่ย เราต้องพิจารณาถึง กิ่งนะฮะพิจารณาถึงต้นนะฮะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าต้นตรงๆนะฮะซึ่งไม่สามารถที่เราจะดัดได้หรือไม่สามารถที่จะปลูกให้เอียงได้เนี่ยเราก็ จะเป็นทรงที่เรียกว่าทรงตรงหรือทรงต้นมาตรฐานนะฮะ คือทรงต้นมาตรฐานเนี่ยฮะ ตำแหน่งกิ่งจะแน่นอน ลักษณะกิ่งที่แน่นอนก็คือตำแหน่งกิ่ง1 2 3เนี่ยเขาจะ fix เลยตำแหน่งที่ตัดเนี่ยเขา จะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของโคนนะฮะ เท่าไหร่นะฮะ แล้วเขาบวกไป6เท่า นะฮะ คือ6เท่านี่คือความสูงของต้นทั้งหมดคือเหมือนกับเป็นแปลนของเราที่เราจะสร้างไม้นะฮะ
ไว้ ค่ะ
แล้วเราหารด้วย3จะเหลือประมาณ2 1ใน3นะฮะ1ใน3เนี่ยคือกิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะตัดเนี่ยเราต้องตัดประมาณ1ใน3ของความสูงของลำต้นทั้งหมด คือบอนไซเนี่ยที่ดีนะฮะมันจะมีลักษณะคุณสมบัติอยู่3อย่างนะฮะประการแรกเนี่ยจะต้อง balance เนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าซ้ายขวาเท่ากัน นะฮะอาจจะ balance ด้วยการ มีการเรียกเขาเรียกถ่วงน้ำหนักนะฮะการถ่วงน้ำหนักอาจจะไม่ใช่ได้กิ่งหรืออาจจะได้รากนะฮะรากส่วนที่ ด้านซ้ายเนี่ยถ้าพูดถึงว่ากิ่งด้านฝายาวเนี่ยนะฮะด้านซ้ายเนี่ยลักษณะรากจะต้องยาวกว่าด้านขวาแล้วก็เรื่องการซอยเนี่ย นะฮะความ คือความโปร่งเนี่ยจะต้องซอยให้ระดับทั้งต้นจะต้องโปร่งเท่ากันประการที่ 2เนี่ยจะต้องกลมกลืน
ยังพูดต่อก่อน ค่ะประการที่สอง ค่ะ
ความกลมกลืน ความกลมกลืนเนี่ยจะต้องกลมกลืนด้วยลักษณะการสร้างต้นนะฮะอย่างเช่น ไม้บ้านเราเนี่ยต้อง มีลักษณะการสร้างโดยการตัดก็เรียกตัดหัวเขียงเพราะฉะนั้นการเลี้ยงต้นที่ขึ้นมาเนี่ยให้ได้ทรงนะฮะ แผลที่เราตัดเนี่ยจะต้องกลมกลืนการสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าต้องมีความสง่างาม
คุณเสรีมีความรู้เต็มที่ที่จะถ่ายทอดในเรื่องของบอนไซกับคนที่สนใจด้านนี้ติดตามชมกันค่ะ